สวัสดีครับ วันนี้ก็ Crypto Nos นะครับ จะมารีวิวตัวบอทนะครับ ที่เพิ่งเปิดใช้งานมาเมื่อวันที่ 10วันที่ 5 นะครับ ที่ผ่านมาก็วันนี้ก็ที่ 22 แล้วก็น่าจะประมาณ 17 วันนะครับผมจาก การทดสอบบอทนะครับผมแล้วก็เจอ รับน้องเลยนะครับ ก็คือ BTC นะครับ ETH ย่อลงมา 13% นะครับ แต่ว่าบอทของเราก็ยัง เอาอยู่นะครับผมในส่วนนี้ ก็เดี๋ยวเราไปดู ผลงานบอทกันนะครับ ว่าที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้างนะครับ ก็ตอนนี้นะครับก็เริ่มเปิดมาตั้งแต่วันที่ 5 เนาะนี่ก็คือ ตั้งแต่วันที่ 5 มาก็คือ มีกำไรนะครับ เปิดบอทเริ่มรันประมาณช่วงเย็นๆเนาะก็คือวันที่ 5 ก็สามารถทำ profit ได้เลยก็คือ 2 USDT 2 ดอลลาร์นะครับ ก็คือทำเปอร์เซ็นต์ให้ ตัวการทำงานของบอทตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นการทำงานแบบ Hedge Mode นะครับ Hedging Mode ก็คือเปิด 2 ทางในการทำกำไร โดยบอทจะมีกลยุทธ์คือ ไม่ ดูเทรนหรือว่าดูสภาพตลาดนะตอนนั้นก็คือเมื่อเราทำการเปิดบอทณเวลาใดเวลาหนึ่ง บอทก็จะเริ่มทำงานทันที โดย จะเปิดทั้งสองฝั่ง อย่างเช่นตัว ETH นะครับ ตอนราคานะปัจจุบันตอนนี้คือ 1,647 ดอลลาร์นะ เมื่อเราเปิดบอทบอทก็จะเข้า position เลยนะครับ ตรงจุดนี้นะครับ แล้วถามว่าถ้าเข้าแล้วอ่ะมันจะทำกำไรยังไงนะครับ ก็คือ ในส่วนของตัว บอทนะครับ ก็คือจะเข้าในส่วนนี้ 1647 ทั้ง long ทั้ง short เลย พอเวลาราคามันพุ่งขึ้นไปฝั่ง long แล้วก็บอทก็จะคำนวณไม้ให้ แล้วก็มีการปรับแก้ไม้จนกว่าจะมีการเขียวทั้งสองฝั่งนะครับ อย่างเช่น บอทETH ขึ้นไปถึง 1740 แล้ว นะครับ แต่ว่าติดขา long อยู่ตรงนี้ ถ้าเราไม่ได้แก้ไม้โดยปกติบอทก็จะมีการแก้ไม้ให้ อาจจะเพิ่มไม้ขึ้นมา แก้ไม้โดยขึ้นมาถึงนะ ราคา 1,700 นะครับ แล้วก็รอกราฟย่อลงมา ในจังหวะเนี้ยก็คือตรงโซนนี้เลย กล่องสี่เหลี่ยมนี้ นะครับผม เมื่อเขียวทั้งสองฝั่งอ่ะบอทก็จะทำการปิดกำไรให้เรา นะครับผม บอทก็จะทำการปิดกำไรทั้งสองฝั่งเลย พอเวลาปิดกำไรแล้วบอทก็จะไม่ปิดฝั่งใดฝั่งหนึ่ง บอทก็จะปิดไปทั้งสองฝั่งเลย แล้วก็ทำการเปิดใหม่ทันทีในระยะเวลาประมาณไม่เกิน 5 นาทีนะครับ บอทก็จะทำการเปิดใหม่ ถ้าราคาลงมาอีกตรงนี้ฝั่ง ที่เปิด long แล้วมี ติดลบอยู่นะครับ พอร์ตก็จะแก้ให้เขียวนะครับ โดยในการออกไม้บอทถ้ามีการแก้แล้วแล้วบอทมันลงไปอีกนะครับ บอทก็จะทำการคำนวณหาจุดสมดุลของพอร์ตนะครับ ก็จะแก้ไม้ให้มันเขียว จนกว่ามันจะเขียว แล้วก็ตัวฝั่ง short เนี่ยก็ยังไม่ได้มีการเพิ่มไม้นะครับ ก็จะเป็นไม้แรกที่เราเปิดอยู่ แล้วก็ run trend กำไรมา แล้วก็ถ้าเกิดมีการย่อแล้วมาถึงจังหวะที่ ไม้ long มันเขียวตรงนี้ครับ ตรงจุดนี้ก็จะทำการปิด position โดยบอทจะคำนวณเปอร์เซ็นต์ในการปิด position ทั้งสองฝั่งก็คือจะเป็น position ที่เขียวทั้งหมดแล้วนะครับ ให้ได้กำไรทั้งสองฝั่งเลย โอเค ก็ ตัวนี้นะครับก็จะเป็น ที่ผมเปิดมานะครับ ก็จะมีวันแรกก็จะมี กำไรตามนี้เลยก็คือ ก็ตีเฉลี่ยผมเริ่มทุนที่ 1,000 ดอลลาร์เนาะก็มีการเปิดมาประมาณ 17 วันนะครับ ก็อยู่เฉลี่ย profit ก็ประมาณ 11 ดอลลาร์นะครับ อันนี้ แล้วก็จะมีบางวันก็แทบจะไม่ได้แบบ profit เลย ก็จะมี วันที่ 15 นะครับ น่าจะถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็น ตัวเหรียญตัวหนึ่งอ่ะ มันพุ่งขึ้นไปสูงมาก แล้วก็บอทก็ทำการแก้ไม้แล้วก็ปิดกำไร ไม้ใหญ่เลย ก็คือ 44 ดอลลาร์นะครับ วันถัดไปก็อยู่เฉลี่ยประมาณ 10 กว่าเหรียญถึง 20 เหรียญนะครับ ตรงนี้ โอเค ณ ปัจจุบันตรงนี้นะครับ ก็ ถ้าเราดูจากกราฟนะครับ ที่เริ่มเลย กราฟก็จะค่อนข้างเห็นชัดเลย กราฟก็จะค่อยๆโตขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ตัวนี้นะครับ บอทตัวนี้มีความเสี่ยงก็ค่อนข้างต่ำ ตัวบอทมีข้อดีคือมี stop loss ผู้ใช้เองนะครับ คือ user จะสามารถตั้ง stop loss ในตัวบอทได้นะครับ ก็คือ 10% 15% 20% ตรงนี้อยู่ที่พอร์ตเรานะครับ ว่าเราจะ มีจุดยอมแพ้เท่าไหร่ในการ stop loss ของบอท บอทก็จะทำการปิด position ทั้งหมดเลย ที่เราเปิดใช้งานนะครับ ก็คือเหมือน reset zero ก็คือเป็นศูนย์ใหม่หมด แล้วก็ stop loss ไปนะครับ แล้วก็เริ่มใหม่เพื่อที่รักษาทุนในระยะยาวนะครับผม บอทตัวนี้เหมาะกับใครก็คือเหมาะกับคนที่ไม่ค่อยมีเวลาดูแลบอทหรือว่าไม่ค่อยมีเวลาดูกราฟเข้า ตามสัญญาณอะไรพวกนี้ ก็คือบอทตัวนี้ก็จะทำกำไรให้เฉลี่ยวันละ 1% นะครับ ก็คือเดือนหนึ่งก็เฉลี่ยไปประมาณ 30% จากที่ทดสอบมานะครับ เป็นพอร์ต ของทางทีมบอทนะครับ ก็ทดสอบมา 3 เดือนแล้ว ก็จะเจอข่าวไป 2 ช่วงใหญ่ๆ ตอนนี้ก็บอทก็ยัง รอดอยู่เจอล่าสุดก็คือเมื่อวันก่อนที่ BTC เทหนักลงมานะครับ ก็ยังรอดอยู่ ตรงนี้ดิวดาวลงไปเกือบ 50-60% นะครับผมบอทก็สามารถกลับมาทำกำไรได้ในปัจจุบันครับผม เดี๋ยวเราไปดู position บอทที่เปิดอยู่นะครับ ตอนนี้ว่าเปิดอะไรบ้าง ตัว position บอทตรงนี้ มีเหรียญนะครับ ตัวบอททั้งหมดก็จะมีเหรียญอยู่ประมาณ 35 เหรียญนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวพอร์ตล่าสุดเลยที่บอทเปิดอยู่ ตอนนี้ก็จะมีติดลบหนักๆเลย ก็จะมีอยู่ 2 ตัว 3 ตัวนะครับ ก็จะมีซูชินะครับ ตัวนี้บอทก็จะรอแก้ไม้อยู่นะครับ สังเกตว่าตัวนี้ติดลบ ค่อนข้างเยอะ แล้วก็ติดลบ 146% บอทรอจังหวะที่ดูเทรนดูกราฟอยู่ว่าจะลงไปอีกไหม ถ้าไม่ลงบอทเขาก็จะหาจังหวะที่แก้ไม้แล้วก็ ทำ กลับมาปิดกำไรให้เรานะครับผม แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็จะเป็นตัวซูชินะครับ ที่ติดลบตอนนี้หนักสุดของพอร์ตเลย ซูชิ ไม่ใช่ครับ CRV นะครับ ตัว CRV ตอนนี้เราติดลบค่อนข้างเยอะเลย ก็คือตอนนี้ CRV ก็คือทำการเด้ง rebound กลับมาแล้ว นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกราฟ CRV แป๊บหนึ่ง โอเค กราฟ CRV ก็มีการเด้ง rebound ขึ้นมานะครับ จาก time frame 4 ชั่วโมง เมื่อกี้ลงไปก็เกือบ ค่อนข้างเกือบถึง low เลยนะครับ เมื่อตอน 5 ทุ่มปิดแท่ง แล้วก็เด้งกลับขึ้นมานะครับผม เมื่อกี้ตัวซูชินี่ลบไปเกือบ 300% นะครับผม อันนี้ฝั่ง long ก็คือเปิด 1,378 CRV นะครับ แล้วก็ฝั่ง short อยู่ที่ลบ161 นะครับ ก็คือมีความ diff กันอยู่ก็ค่อนข้างเยอะเลย ตรงนี้เดี๋ยวรอบอทเขาทำการแก้ไม้แล้วก็รอปิดกำไรครับ ส่วนตัวอื่นๆก็ยังไม่เยอะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็น hedging ก็คือต่างกันไม่เยอะเนาะ พวกนี้ ก็จะมีตัว MTL ตรงนี้ก็ติดลบก็ค่อนข้างเยอะเหมือนกัน นะครับ ตอนนี้ดิวดาวของตัวพอร์ตตัวนี้น่าอยู่ประมาณ 30% นะครับ ได้ประมาณ 25 เมื่อกี้ที่ลงไปหนักๆเลยที่มีจังหวะที่กราฟ พุ่งลงไปก็ ดิวดาวอยู่ประมาณ 30% ครับผม เดี๋ยวเราไปดูประวัตินะครับว่า บอทมีการปิดกำไรยังไงบ้างครับผม โอเคเทรด ประวัติการเทรดนะครับผม ตรงนี้ก็โซนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของบอทที่ทำการแก้ไม้นะครับ เปิด long ก็คือติดฝั่ง long อยู่บอทเขาก็จะเปิด long เพื่อทำการแก้ไม้นะครับผม เราไปดูในส่วนของที่เป็นโค้ช เนี่ยออเดอร์ประวัติออเดอร์ โอเค position โอเคครับ ขออภัย ก็คืออยู่ในตัวประวัติ position เนาะ เวลาปิดกำไรอะไรพวกนี้นะครับ ตรงนี้ก็เป็นบวกก็คือ FTM นะครับ ก็ปิดกำไร 2 ฝั่งเลย ก็คือเป็นบวก แล้วก็มี LDO ก็บวก 2 ฝั่งเลย ก็คือฝั่ง long แล้วก็ฝั่ง short นะครับ ก็จะมีตัวที่ปิดฝั่งลบด้วย อย่างเช่นตัว Wave นี้ก็ short นะครับ แล้วก็ ฝั่ง long ก็ปิด 9 เหรียญ 9 ดอลลาร์ แล้วก็ฝั่ง short 4.3 ก็คือหักลบกันแล้วก็ยังบวกประมาณเกือบ 4 เหรียญนะครับ ตรงนี้ส่วนใหญ่ก็บวกมานะครับผม ตรงนี้ก็เฉลี่ยก็วันละ 1% นะครับ profit ของเรา ตอนนี้ก็มีไม้นี้ได้ค่อนข้างเยอะเลย BCH นะครับ ก็คือฝั่ง short ถ้าอันนี้ในกรณีที่แบบฝั่งเขียวแล้ว แต่ว่าไม่ได้เยอะมากก็คือฝั่งปิดกำไรไปเลย ตัวบอทก็ทำการ reset ใหม่แล้วก็ทำการเปิด position ใหม่ทันทีครับผม ก็ถือว่าค่อนข้างโอเคครับ ในส่วนการปิดกำไรแล้วก็การแก้ไม้นะครับ ในการแก้ไม้ตัวนี้ตัวบอทก็จะมี 10 layer ด้วยกันนะครับ ก็คือ ไม้แรกที่เปิดแล้วก็บอทก็จะทำการคำนวณไม้ ไม้ที่ 2 ไม้ที่ 3 ไม้ที่ 4 ถ้า เหรียญตัวนั้นอ่ะมันลงลึกไปเรื่อยๆ ยังไม่มีการ rebound หรือว่ายังไม่มีสัญญาณขึ้นกลับมาให้ทำกำไร บอทก็จะดูว่า สัญญาณตัวเหรียญตัวนั้นอ่ะจะกลับขึ้นมาแล้วก็สามารถปิดทำกำไรได้หรือเปล่านะครับ บอทจะไม่ออกไม้แก้พร่ำเพรื่อนะครับ จะไม่ออกไม้รัวก็คือบอทก็จะคำนวณมาให้เลยว่าควรจะแก้อะไรเท่าไหร่นะครับ ตรงนี้ก็มีการปิด กำไรนะครับ ใกล้เคียงกันก็คืออยู่ในบวกอยู่นะครับ อยู่ในเกณฑ์ที่บวก ตรงนี้ก็เหมือนกันด็อกนะครับ ก็บวกประมาณ 2 อาจจะเป็นการลด position ด้วยนะครับ การปิด position ใหญ่ๆ แล้วก็ปิดให้บวกเพื่อลดความเสี่ยงของตัวพอร์ตลงได้ครับ อันนี้ก็จะเป็นประวัติตั้งแต่เทรดมาเลยนะครับ ก็คือเปิดมาวันแรกก็คือวันที่ 5 ครับผม ในการปิดกำไรนะครับ ในตอนเปิดใช้งานของตัวบอทตัวนี้เขาจะมีค่าแก๊สเนาะเรียกว่าเป็นค่าแก๊สก็คือค่า fee ตัว กำไรหักจากตัวกำไรของ position ของเราไป 20% นะครับ สมมติเราได้ 6.3 กำไรเน็ตละได้ 6.3 ดอลลาร์ เขาก็จะหักไป 20% ของ 6.3 ตัวนี้ ทำให้ เป็นค่าบำรุงตัวบอทเขา แต่ว่าตัวในส่วนของบอทรายเดือนอะไรเงี้ยเรา ไม่ได้เสียนะครับ บอทเขาไม่ได้เก็บก็คือเปิดใช้ฟรี แต่ว่าเขาก็จะขอ 20% จากตัวกำไรที่เราได้นะครับผม ก็ถือว่าแฟร์ๆกันเนาะ จากดูที่เทรดมาแล้วนะครับ จากการลองมาก็ถือว่าค่อนข้างโอเค แล้วก็ความเสี่ยงก็ค่อนข้างต่ำนะครับ เมื่อเทียบกับอีกค่ายหนึ่งที่เคยใช้มานะครับ โอเคครับผม ตัวบอทก็หลักการทำงานก็จะมีประมาณนี้ครับ เดี๋ยว คาดว่าน่าจะประมาณ วีคหน้านะครับ ไม่เกินใกล้ๆสิ้นเดือน ตัวนี้บอทเขาก็จะทำการเปิดให้คนทั่วไปใช้งานนะครับ ก็คือขั้นต่ำ ของการลงทุนตัวใช้บอทตัวนี้ก็คือ พอร์ตของเรานะครับ ก็คือต้องมีเงินขั้นต่ำ500 บาท500 ดอลลาร์นะครับ เพื่อที่จะไม่ให้พอร์ตมันเสี่ยงเกินไป แล้วก็สามารถทำกำไรได้ในระยะยาว 500 ดอลลาร์ ก็คือทางทีมบอทเขาตั้ง roadmap ไว้ก็คือ 18 week นะครับ ก็จะมีสามารถโตขึ้นไปได้ถึง ค่อนข้างเยอะนะครับผม ถ้าเทียบเป็นเงินบาทก็อยู่ประมาณ 1 ล้านบาทนะครับผม ที่เขาเคลมไว้ตรงนี้ในระยะยาวนะครับสำหรับการเปิดบอท แต่ว่าต้องอยู่กับที่สภาพตลาดด้วยนะครับว่า สภาพตลาดในแต่ละช่วงนั้นเป็นยังไง ก็คือ วิ่งแรงหรือว่า sideway เยอะหรือว่าแบบมีข่าวอะไรพวกนี้ครับเยอะบอทก็จะทำงานตาม ทำกำไรตามช่วงสภาพตลาดแต่ละแวดล้อมนะครับผม แล้วก็ในส่วนของการทำกำไรตรงนี้ก็ตีไว้ขั้นต่ำก็ประมาณวีคหนึ่งก็คือ 8% นะครับผม เดือนหนึ่งก็เฉลี่ยที่ทดสอบมาก็อยู่ประมาณ 30-40% ในการทำกำไรของตัวบอทตัวนี้ครับผม โอเค เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์นะครับ ลิงก์บอทแล้วก็ วิธีการใช้งานเดี๋ยวจะมาอัปเดตกันอีกทีหนึ่งเมื่อบอทเปิดการใช้งานแล้วนะครับผม